มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าทินกร เขาเกิดมาในความยากจนและใช้ชีวิตอย่างยาจกผู้สิ้นหวัง เขามองดูผู้คนมั่งมีแล้วได้แต่ถอนใจ เชื่อว่าตนเองนั้นต่ำต้อยและไม่มีวันที่จะมีชีวิตที่ดีได้ วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ข้างกำแพงเมือง พระพุทธองค์ได้เสด็จผ่านไป แต่พระองค์มิได้ประทานทรัพย์สินหรืออาหารให้ กลับประทับนั่งลงข้างๆเขา แล้วตรัสเล่าเรื่องราชบุตรพลัดถิ่น พระองค์เล่าว่า มีเจ้าชายองค์หนึ่ง พลัดหลงจากพระบิดาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เขาเติบโตขึ้นในหมู่บ้านคนยากจน ใช้ชีวิตอย่างสามัญชน โดยไม่เคยรู้เลยว่าสายเลือดของตนนั้นสูงส่งเพียงใด และมีราชสมบัติยิ่งใหญ่รอคอยให้เขากลับไปครอบครอง เมื่อเล่าจบ พระศาสดาก็ทอดพระเนตรมาที่ทินกร แล้วตรัสว่า เธอก็เป็นเช่นนั้น เธอไม่ใช่ผู้ยากไร้โดยกำเนิด แล้วทรงสอนต่อไปว่า ในใจของทุกชีวิตนั้น มีเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะซ่อนอยู่ มีศักยภาพที่จะเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อย่าได้ดูหมิ่นศักยภาพนั้นในตนเองเลย เรื่องราวนี้จบลง เพื่อปลุกราชบุตรที่หลับไหลอยู่ในใจของคุณ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเผชิญกับความล้มเหลว หรือคำดูแคลนใด ๆ มาก็ตาม คำถามคือ ในค่ำคืนนี้ คุณจะยังคงเชื่อว่าตัวเองเป็นเพียงยาจกผู้สิ้นหวัง หรือคุณจะเริ่มเชื่อมั่นในเชื้อสายแห่งพุทธะอันสูงส่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ และลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามอีกครั้ง